ห,หัวใจบริสุทธิ์ปีกอันยิ่งใหญ่ของสารอกาวเวาจะกลางออกเหมือนอ้อมกอดแห่งท้องฟ้าผัดพาทางกลับลงสู่ผืนดินอย่างนุ่นนวลตำนานสารอกาวเวาบนยอดผาสูงที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเงินทั้งปีมีผู้คนเล่าขานถึงสารอกาวเวาวิญ,ญญาณผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้าครึ่งมนุษย์ครึ่งนกยักษ์ผู้เกิดจากสายลมศักดิ์สิทธิ์และเสียงร้องแรกของพายุโบราณทุกคืนที่ดาวพราวเต็มท้องฟ้าจะมีแสงสีฟ้าอมม่วงกรีดผ่าหมอกลงมา ก่อนร่างสูงโปร่งปีกกว้างของซาร์ก,กาวาวจะลอยออกมาเงียบงนันขนปีกเรืองแสงเหมือนพลึกคริสตัลดวงตาคู่ลึกสะท้อนประกายฟ้าที่เคลื่อนไหวราวทะเลเหมอกมีชีวิตผู้ที่พลัดลงขึ้นมาบนผากลางค่ำคืนมักได้ยินเสียงกระซิบจากเบื้องบนฝาจะปกป้องหรือพิพากษาเจ้าและถ้าจิตใจคุณมัว แรงลมจะแปลเป็นมีดคมเฉือนจนต้องสุดลงกับพื้นแต่หากหัวใจบริสุทธิ์ปีกอันยิ่งใหญ่ของสารอ,อก,กาเวาจะกลางออกเหมือนอ้อมกอดแห่งทอฟ้าผัดพาทางกลับลงสู่พื้นดินอย่างนุ่นนวลสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ add steps เขาเพิ่มให้อีก50%แต่ไม่เกิน300รีบเลยตอนนี้